อันนมยังทวติงสาการปาทังพนามเสอายังโคเอกายุนกายของเรานี่แลอุทังปาทัตตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอโทโกเกสมทธ,ธกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ปุโรนานะปปการะสะสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมัสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้เกาผมทั้งหลายโลมาคนทั้งหลายนาค Thang Lai than Ta Phan Thang Lai Ta Chô Năng mang Sáng Nửa na ru Yên Thang Lai A Thi Cà Đục Thang Lai A à Thi Minh Thang Dưa nay Cà Đục Vác Căng Tài หาทายังหัวใจยากะนางตาบับกิโลมะกงังพังผืดปิหากังมามปภาสังปอดอันตังไสใหญ่อันตนาคุณนังใสน้อย อุทาลรียังอาหารใหม่การิสังอาหารเก่าปิดตังน้ำดีเสมหังน้ำเลตดปโพนน้ำนองโลหิตังน้ำเลือดเสโวน้ำเหงือเมโทน้ำมันคน อาสุน้ำตาวาสาน้ำเหลืองเทโลน้ำลายสิงคานิกา้นาม,มือลาสิกาน้ำลื่นหล่อคอม,มูตางนาม,มดุดมัทาเกมัททลุงคางเยื่อมันสมองในกะโลกศีรา เอเตดังนี้